ร้อยตะขอขึ้นไปเลย แนะนำเทคนิคดูหมายหน่อย
ดูหมายนะฮะหลักๆเลยครับผมนู่นเลยครับ
เอาละครับผม
สู้ไหมสู้ไหม
อุ้ยหนักอ่ะไอ้ชาติอุ้ยหนักว่ะหนักเลยเออมันยังมาสู้เลยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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  วู้ ดูนี่ทุกคน อืม โอ้มาแล้วยี่สิบ แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านใกล้แดนกรุงทางบ้านทุ่งแดนไกลนะครับก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว P.NU Fishing นะครับและทริปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนเนี่ยมาตกกุ้งแม่น้ำคือติดใจจากคราวที่แล้วนะแบบว่า feel มันโคตรดีเลยอร่อยมากนะฮะตอนนี้ก็ผมมาถึงหมายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอพี่ชัดนะครับพี่ชัดกำลังลากเรือมานะครับผมโอเค มานู่นแล้วครับผม ตรู
กดฟังด้วย
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำแล้วนะครับทริปนี้ก็เป็นการทิ้งสมอตกกลางแม่น้ำเลยนะครับเป็นการตกกุ้งกลางแม่น้ำเลยทริปนี้นะครับทริปที่แล้วเนี่ยเราตกจากริมฝั่งแล้วก็ตีออกมาเนาะทริปนี้มาลองกลางแม่น้ำดูนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองดูนะครับเออเดี๋ยวผมขอแนะนำอุปกรณ์รอกก็ตอนนี้ผมใช้เป็นรอก spinning เบอร์ห้าร้อยนะครับคันก็เป็นคันเสือติดปีกนะใช้คันอะไรก็ได้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเนี่ยคันที่ปลายมันเป็นข้อสีแบบนี้อ่อนๆนะครับเนี่ยเห็นไหม อุ้ยกุยกินเหรอ นะฮะประมาณนี้แล้วก็มีตะกั่วลูกปัดลูกหมุนนี่เหยื่อของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นนี่นะฮะ คนมีหัวใจนะครับผมเป็นหัวใจไก่นะทุกคนเห็นไหมนะฮะเราก็จะหั่นหัวใจอ่ะออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เราจะได้มีหัวใจหลายดวงนะครับผม นี่แล้วก็เกี่ยวแบบนี้นะฮะ เอ๊บ ร้อยตะขอขึ้นไปเลย ก็พี่ชัดบอกว่าต้องเอาแบบ เหยื่อใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่ากุ้งที่นี่สายตามันไม่ค่อยดีนะ ประมาณนี้นะฮะ มา เดี๋ยวมันลุ้นกันครับผม เราก็จะตีออกไปห่างจากเรือนิดนึงชุบ ประมาณนี้ครับผมโอเค นี่ก็เป็นอุปกรณ์ ทั้งหมดนะครับพี่ชัดมีสี่คันนะครับผมมีหนึ่งคันนะผมต่อให้ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสำหรับแฟนคลับช่อง
อ่า
P.NU Fishing นะฮะไม่เจอกันนานเลย
อ่ะ แนะนำเทคนิคดูหมายหน่อย
ดูหมายนะฮะหลักๆเลยครับผมนู่นเลยครับ
อะไรอ่ะ
ลูกไม้ฮะ ผมจะดูหมายที่มีลูกไม้อ่ามันจะมีอาหารให้กุ้งกินนะกุ้งก็จะมาอยู่ตรงนั้นเยอะ
อ๋อ อ๋อ เหรอ
และที่ที่สำคัญที่สุดเทคนิคไม่เคยบอกใครเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า ต้องดูน้ำครับผม
อ๋อ
น้ำต้องไหลเอื่อยๆฮะต้องมีที่ที่น้ำไหลนะเพราะว่าตรงนั้นนะมันจะมีการออกซิไดซ์ของออกซิเจนนะฮะแต่ไม่มี
อ๋อ
อากาศเยอะนะกุ้งก็จะอยู่ได้นะ
อ๋อ ต้องที่มันมีน้ำออกนิดๆ
นั่นแหละครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะ
<laughs> ไอ้อย่างเพื่อน ไอ้อย่าง
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับผม
ก็หลังจากไม่ได้เจอพี่ชัดนานเลย
ใช่
อ่ะและอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับพี่ชัดเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนของบ้านริมน้ำนะครับผม
เย้
อ่ะอ่ะจำน้ำหนักได้ไหม
จำไม่ได้วะ
<laughs> อ่ะน้ำหนักเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับผมนี่พี่ชัดเป็น the winner ของบ้านริมน้ำนะครับผม
ครับผม
ขออนุญาตมอบเงินรางวัลให้พี่ชัดนะครับผมเย
ครับขอบคุณค้รับผม
ห้าพันบาทจากแฟลตนะครับผมเย้
อืมขอบคุณแฟลตด้วยนะฮะ
รวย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 
สำหรับสปอนเซอร์ใจดี
อ่า
โอ้โห
โอ้โห
ห้าพัน
อี
หวานเจี๊ยบ
โอเค เอาละครับผม
สู้ไหมสู้ไหม
อุ้ยหนักอ่ะไอ้ชัดอุ้ยหนักว่ะหนักเลยเออมันยังมาสู้เลยเนี่ยเฮ้ยมันยังมาสู้ไอ้ชัดแต่มันหนักไงนะดูดูดูเบ็ดดูเบ็ด เฮ้ยยังไงน่ะ ไอ้ชัดไม้เหรอก้า
ไม้หรือเปล่าวะ
ฮะ
ไม้หรือเปล่าวะ
บดใจกุ้งแล้วมันหนักมากมันบดดิ้นตัว ถ้ากุ้งก็คือกุ้งใหญ่อ่ะแล้วมันไม่ดิ้นด้วยนะ
โอ้
โอ้กุ้งใหญ่ เชี่ย
ไปเอาลังมันขึ้นมาเลย
ไอ้สัส มาแล้วตัวแรก มาอีกแล้วครับผมพี่ชัดโอ้โห
ตัวที่สองครับผม
หมานจริงอะไรจริงพี่ชัดมีสี่ไงผมมีหนึ่งไง ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อยากเห็นเหมือนกันว่าใหญ่หรือเปล่า
โอ้โหเว้ย
ได้ใหญ่อยู่
ง้า
อันนี้มีไข่ไหม
ไม่มีครับ
ได้ย่างแล้วครับผม
โอเคสวยงามครับผมยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
เอานุช
มาแล้วครับ
เบ็ดเกือบตกน้ำเลยครับ
ไม่ใช่เยอะโชว์เอกไปไหน
เม็ดงาวเฮ้ยใกล้
<laughs> เฮ้ยมันมันเหมือนกุ้งอ่ะ
ป่านะกะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุ้ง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 สู้อยู่สู้อยู่โอ้ไอ้ชัดเออไอ้ชัดวะเอก
ไอ้ยังไงแม่นแม่นปลาก่อนจินุ
เป็นโลป่ะนะตัวนี้นะ
ปลายัง
กุ้งอ่ะ
กุ้งเหรออันนี้กุ้งเหรอ
ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม
เมื่อไหร่จะได้ครับเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงครับ
เดี๋ยวดิใจเย็นมันเฮ้ยนี่กำลังจ้องไปบ่ถึง
เบ็ดเขาเยอะมากนี่ว่ะ
กำลังจ้องไปบ่ถึงนาทีแล้วเนี่ย มาแล้วครับผมทุกคน ไซส์ใหญ่มาก yes สวยงามฮะ
จิมอันมันตีเขามันน่ะมันก็กินหมดนี่มันก็ยังเรียกไอ้อันนี้
สวัสดีครับผม พี่เอกกับพี่จิมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแต่เช้าละ
นี่นี่นี่ได้ตัวมันกันนี่นี่
เอเลยโอ้ใหญ่
อะ
เฮ้ยแล้วได้ป่าด้วยเหรอ
ได้ตัว
เฮ้ยอย่าลาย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 มาแต่เช้าแล้วครับ
มาจะมาก่อนหน้าแล้วครับ
อ๋อโอเค มันหมานมันหมานอ่ะทริปแรกของพี่เอกนะครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันเดี๋ยวไปดูในช่องพี่เอกเนาะ
ทริปแรกเออแม่น ครับครับที่แรกตะกุ้ง
โอเค
ผู้ใหญ่
ครับ
เฮีย โอ้ใหญ่โอ้ใหญ่ใหญ่ อุ้ยเอ้ยถอยเข้ามาเลย
ไม่เพิ่นต้องเอาเทียบกับจมูกพี่
ลองดู
<laughs>
โอ้โห้
โอ
มีหนักหนักหนักครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าไอชาติมันอย่างนั้นนะ
เบรกมาออกอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เบรกเบรกเบรกกับเบรกโอ้โหเบรกอยู่เบรกอยู่โอ้โหโอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 
อย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับ
อุ้ย โอ้ ย
โอ้ยอย่าหลุดนะครับ
ใช่ใช่ ใช่เลย
โอ้โห
โอ้โหสองคันรวดชิบหาย
กูกินสองคันรวด
เฮ้ยตัวเดียวกันหรือเปล่า
คนละตัวคนละทางเลยแต่ตัวนี้ไม่ยอมปล่อยเกาะพื้นไปแล้ว
อ่า
โอ้ได้เดี๋ยวเราเราเรามันปล่อยก่อนเนาะ
โอ้ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชม มาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกุ้งตัวเมียหรือเปล่าพี่จัดน่าจะตัวเมียไซส์
กุ้งกระเทยครับกุ้งกระเทย
อ๋อกุ้งกระเทยเหรออ๋อ นี่เป็นกุ้งกระเทยนะฮะทุกคนดูจากที่ติดไปสักพักเนาะพี่ชัดปล่อยทิ้งไว้
เออแล้วปล่อยทิ้งไว้
โอ้โหดู
โอ
action นะฮะดู
้
action
ของนึกว่ามันกินเทสองคันครับ เอาไม่ทันเนาะ ไอ้ยาไม่เท่าไหร่
อย่า
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยกุ้งอะไรว่าดำคุมมุมว่ะ
ถ้าวัดกันนี่นี่กูแพ้ได้แหละตัวเนี้ย ไม่นับไม่นับไม่นับมันเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ชิมสวยอ่ะ
โอ้ยตัวดำ
อืมปรสิตติดหลังมัน
อ่า ข้างในมันอาจจะสะอาดก็ได้เนื้อมันนะพี่เจ้า
ข้างในก็โอเค
ไกลด้วยฮะ อันนี้บิ๊กว่ะ โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
ครับ โอ้โหทุกคนตัวนี้ความยาวทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สิบเก้านิ้วนะครับ Yes
อ่ะจริงเหรอ
จริงถ้าหลุดนี่ผมให้เอากุ้งหนีบหำผมเลย
โอเค
<laughs>
ที่ไหนวะ นี่
ข่าวร้าย คือกุ้งทั้งหมดที่อยู่ในกระชังอ่ะ พี่ชัดเสียตกน้ำไปแล้ว คือผม หันมาคือมันตกน้ำไปแล้วอ่ะวิ่งมาช่วยไม่ทันอ่ะ
วูบไปรุดมือไปเลยอะ
ก็ผม คือผมเห็นนะคือมันอยู่ในน้ำแล้ว มัดหัวเรือไว้อยู่ ตอนนี้ก็เราใช้เหยื่อปลอมนะครับในการเกี่ยวหาดูนะ เมื่อกี้มันล่วงไปผมเห็นคือมันริบหรี่แล้วนะครับ ก็คว้าไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวใช้เหยื่อปลอมเกี่ยวดูนะครับกุ้งทั้งหมดอ่ะอยู่ในนั่นหมดเลยอยู่ในถังเนี่ยแค่สามตัว นะครับก็ทั้งหมดในประมาณสิบห้าตัวกิโลละแปดร้อยอ่ะ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้เหี้ยโดนสายพี่ชัดหรือเปล่าวะ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เอ้ยเหี้ยเหมือนจะรูดว่ะ ยกยก ติดแล้ว เหี้ยเหมือนหลุดไปแล้วว่ะ เย็ดโด ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
หนักมาก โอ้หลุด
เอา
เกี่ยวยังไงวะ
โอเคครับผมทุกคนหลังจากเราควานกันมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็ไม่เจอนะครับผมตอนนี้หิวข้าวมาก อืมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปพักกินข้าวก่อนนะครับเหนื่อยมาก แต่ก็ ถึงจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราก็แบบได้สนุกแล้วเนาะสนุกกับการตกตกมันขึ้นมาละ นะครับแต่ก็เสียโอกาสที่เราจะได้กินมันอย่างอร่อยอร่อยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนก็เห็นความทรงจำที่เราถ่ายออกมาแล้ว ถือว่าได้เห็นมันทุกตัวนะครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ผมอาจจะถ่าย ถ่ายของพี่ไม่ได้ถ่ายของพี่ชัดมากมายนะครับผมประมาณสิบห้าตัวนะที่อยู่ในกระชังนั่นแหละเยอะมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปพักกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาลองกันต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นไงครับความรู้สึก
เซ็งครับ กินข้าวไม่ค่อยลงเลย
ฝีมือพี่ชัดเอ่อสิบสองตัว
ครับ ไปแล้วสิบสองตัว
ประมาณนะประมาณสิบสองตัวใช่ไหม
สิบสองตัวนะก็ประมาณเกือบสามโลครับ
อ่า เย็ดโดมาไม่เป็นไรครับเรายังมีเวลาโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็หลังจากเรากินข้าวเสร็จนะครับเราก็มีเรี่ยวแรงที่จะมาตกปลาต่อแล้วนะครับทุกคน
กุ้งกุ้ง
กุ้งครับผมก็มาตกกุ้งกันต่อนะครับท่านผู้ชมอ่าก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราก็เสียกุ้งกันไปประมาณสิบห้าตัวนะทุกคนรวมกระชังอีกหนึ่งใบนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหากันใหม่นะครับผมเราก็ต่างคนก็ ต่างไม่อยากเสียมันไปหรอกครับผมแต่ก็ทำใจครับ ยอมรับมัน
ใหญ่อะ
มาแล้วครับพี่ชัดครับผม
เอาแล้วแก้มือคืนครับผมตัวที่สิบหกของผมครับ แต่เหลืออยู่สองตัว นี่ไงตัวเมื่อกี้ที่หลุดไปไงดำๆอ่ะจำได้ไหม
เชียเวอร์
ใหญ่อยู่นะ
กุ้งตัวนี้เป็นกุ้งเพศผู้นะครับ สังเกตได้จาก ลักษณะของครีมมันนะครับ ลักษณะของตัวมันนะฮะ ครีมจะเป็นครีมยาวแบบนี้เลยเห็นไหม นี่นะฮะตัวผู้นะครับโอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกล้ามของมันเนี่ยพลังหนีบมันสูงมากนะครับ ดูนะดึงอ้าว
เฮ้ยไปแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่แล้วแม่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใช่ใช่
เอาไงเอาไง
โอ้หลุด มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นมาก่อน
อ่าเดี๋ยวมันลุ้นกันครับทุกคน
กูขึ้นมาก่อนแล้วนะ
อ้าว
ขึ้นมาก่อนแล้วติดคิมต่างหาก เฮ้ย
Yes วู้ วู้ ได้สวยครับ แต่ผมใหญ่กว่า
อันนี้น่ะใหญ่กว่า แต่นี่คิมใหญ่กว่านะเว้ย
เอ่อ
อ๋อพอๆกันพอกัน สวิงไปไหนครับโอ้โหปากที่ไหนวะ นี่เกือบไป
เกี่ยวหนวด
เออเกี่ยว
นี่ครับผมท่านผู้ชมตัวนี้ก็น่าจะเป็นกุ้งตัว เมียแต่ใหญ่นะคิดว่านะครับผมเพราะว่า ก้ามมันเล็ก ครีมมันเล็กนะฮะ แต่ว่าตัวมันใหญ่แล้วไงคิดว่าเป็นตัวแม่อึด ตัวเมียนะครับผมโอเคโอเควันนี้เดี๋ยวพี่เชษจะเป็นเชฟนะครับไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะครับผม
อยู่ถึงกี่โมงเก้าโมงสิบโมง
โอเคครับผมทุกคน
เดี๋ยวประกาศมาครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มแล้วก็ กุ้งเนี่ยพี่ชัดทำนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนชิมนะครับเป็นไงบ้างครับพี่เอก
เออได้น้อยเดียวได้ไปถึงครึ่งไปเลยแต่ก็เป็นครั้งแรกเนาะก็ตกกุ้งแม่น้ำเดี๋ยวมีอย่างเทคนิคดีๆก็สอนตัวเองแล้วกัน
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาแหมเดี๋ยวมาแหม
แต่มีของดีมาให้
อืมขอบคุณครับ
แบตหมดอ่ะ
ตัวเบ็ดจินดามณี
เล่นเอาอยู่
<laughs> มาเดี๋ยวผมตำน้ำจิ้มก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะได้กินน้ำจิ้มอร่อยๆนะครับ
อีอีนะ
มาครับผมมาเดี๋ยวทำน้ำจิ้มกันนะครับมา ใส่ไปทีเดียวเลย หอมเตียม พริก อันนี้เป็นเครื่องปั่น handmade แบบใช้มือนะ ดี ไอ วาย ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท
ช่วงเวลานี้มันจะขนมข้าว
ตุ้ง เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ฮะ มะนาวเพื่อความจี๊ดจ๊าด แบบพี่หนุ่ม เอ็ม คิง ซี
หนุ่มอยู่ไม่มา ใช่
น้ำปลา
สมองกันใหญ่กว่า
น้ำตาลนะครับ
ที่จริงเรามีสมองจริงเราได้หย่อนเราจะได้ปลา
ผงนัว มาครับทุกคน ถึงตาผมแล้วมันกุ้งเยิ้มๆนะครับ ราดด้วย น้ำจิ้มสุดเด็ดของผมนะครับใครกินก็ต้องบอกว่าว้าว หวานเจี๊ยบ นี่นะฮะ
ครับผม
โอเคครับเอ้ย นี่นะครับผมจัดหัวกุ้งยั่วๆก่อนเลย อืม แบบว่าโคตรฟินอะ หวานเจี๊ยบ นี่มันสวรรค์ชั้นเจ็ดอีกที หัวกุ้งเยิ้มๆยั่วๆครับทุกคน กับบรรยากาศกลางแม่น้ำแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าหลายคนนะอยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ทุกคน มาใช้ชีวิตแบบนี้ได้ แค่ให้เวลากับตัวเองให้โอกาสตัวเองนะครับ ดูนี่ทุกคน โอ้โหข้าวสวยร้อนๆเนาะ ตายตายใครใครไม่หิวนี่ เอามีดมาฆ่าผมได้เลย เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณพี่ชัดนะครับที่แบบพาผมมาเจออะไรแบบนี้นะฮะ สอนเทคนิคในการตกนะครับ แล้วก็เลี้ยงเครื่องดื่มอีกลังสองลังนะฮะ โอ้โหดูครับเป็นก้อนแบบนี้เป็นชิ้นแบบนี้ ไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปแบบร้านอาหารเลยทุกคน อันเนี้ยแม่งสดกว่าร้านอาหารอีก สุดตีน นี่ฮะวนๆไป วนๆไปฮะ จัดหนักๆครับวนๆไปนี่มา น้ำจิ้มโคตรเด็ด เนื้อกุ้งโคตรหวานโคตรลงตัวแบบ
ข้างหลังก็เริ่มหิวอีกทีแล้วครับ
อ๋อ
กินไปตัวแล้วนะ
น้ำหิวเหรอ โอเคครับผมทุกคนสำหรับทริปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบการตกกุ้งแม่น้ำในทริปทริปนี้นะครับผมสำหรับส่วนตัวเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันแบบเนื้อโคตรอร่อยเลยนะครับวันนี้พี่ชัดก็ดูเศร้าๆไปหน่อยนะ ปล่อยกุ้งไปสิบ สิบห้าตัวชิวๆนะครับก็ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ สามสี่ พันบาท <laughs> ฝากกดติดตาม พีนุฟิชชิ่งแล้วก็ล่าวัดคันด้วยนะครับผมปีนี้ยังไงพวกเราก็ต้องเดินทางไปให้ถึง หนึ่งแสน subscribe พร้อมๆกันให้ได้
ผมก็อยากถึง หนึ่งแสน subscribe เหมือนกันตอนนี้ผมหนึ่งหมื่นแล้วนะผมถึงหนึ่งหมื่นแล้ว
อ่าตอนนี้หนึ่งหมื่นแล้ว
ใช่ใช่
โอเคครับก็เดินทางกันต่อไปนะครับผมจะเดินทางไปถึงเส้นชัยไม่ได้เลยถ้าไม่มีทุกคนนะครับ กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคไว้เจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีนี้ยังไงพวกเราก็ต้องเดินทางไปให้ถึง หนึ่งแสน subscribe พร้อมกันให้ได้